สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวครีมของแม่นะครับ
วันนี้ ใช่
นี่ครับมีเป็ดด้วย
เป็นครีมหิมะนะคะ
มาดูนี่ด้านใน
เก็บด้านในก่อน
ด้านในไม่ได้
เออ
นะคะนี่
ไม่ได้ด้านในนะคะ
น่ารักไหมครับ นี่ด้านในก็มี
ก็อ่ะ
ด้านใน
ค่ะเป็นอย่างนี้เป็นครีมอย่างนี้อ่ะ
ครีม นี่ครีม
จะท้าให้ดูนะคะ ไม่แพ้เลยค่ะ
นี่ไม่แพ้
ขายดีด้วยนะคะ
ขายดีมากเลย
นี่ค่ะ
ตอนเนี้ยทุกคนสามารถซื้อในช่องแม่ผมนะครับชื่อแม่กิ่งนะครับ
อย่าเลยค่ะ
นี่นะครับผิวดีผิวก็จางใส ใช้แล้วผิวดี ขาว
ทาได้หมดเลยนะคะ
ทาได้หมดเลยนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายใหม่นะครับแต่วันนี้ยังไม่จบนะครับ ถ่ายใหม่เมือง
นี่ค่ะ ทาได้ไม่แพ้ ถ้าทาน่าจะเป็นตุ่ม ให้ทาแต่แขนขาได้ค่ะ
นี่นะครับ มีมีอีก ใหม่นะครับใส่ไว้กันไม่ให้เข้าตาเข้าจมูกครับ
ใครซื้อเยอะแถม นี่ค่ะ บางวันก็ไม่ได้แถมนะคะ เพราะว่า
ใช่
เพราะเราไม่ว่าง
พวกเราไม่ว่างเราต้องไปเรียน
ใช่ วันไหนถ้าเราว่างเราจะมาช่วยกัน
ใช่ใช่เราไม่ใช่
เราไม่ได้แบนนะคะ เราไม่ได้โดนแบน อันนี้
เราพูดจริง
นี่ค่ะ
เราไม่ได้แบนเลย ก็จะมีเป็ดแถมมาด้วย
แต่เราไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าเราว่างจริงๆแล้วอ่ะ เราก็จะมาช่วยกันนะคะ ทาได้
จะกินกันเถอะ บ๊ายบายวันนี้ค่อยเจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่อยเจอกัน